สวัสดีครับกิติครับ เดี๋ยวกำลังขุดดิน ขุดหน้าดิน เดี๋ยวไปเพาะต้นไม้ มาเช่าดินตรงนี้มันเป็นดินที่ มันเป็นดินเหนียวอ่ะผสมดิน ก้อนหินน่ะ มันไม่เหมาะในการปลูกผัก ก็อันนี้ขุดมันจะมีอยู่ตรงนี้ระแวงตรงนี้นิดเดียวที่มีดิน ของดินเดิมอยู่ ส่วนดินเก่านะก็ถมก็เอาดินมาถมแล้วมันเลยปลูกผักไม่ขึ้น นี่กิติทำตะแกรงไว้นะเดี๋ยวว่าจะปลูกผักรอบเนี้ย แต่ตอนนี้จะเอาหน้าดินเนี่ย ไปเพาะต้นไม้หน่อย ยามว่างจากการไปถ่ายวิดีโอ เจอสมบัติแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหมันดูสมบัติ เนี่ย นี่สมบัติ อ๋อเชือกเก่าเขาของคนของเก่า โอ้โหนี่ อะไรวะเนี่ย อย่าทำเป็นเล่นนะกลัวๆอยู่ เชือกเก่า เดี๋ยวก็โยน ไปนู้น ฉันเก๋ได้ป่ะ
ถอนหายใจซะ
ทำให้มันเหนื่อย
อ่ะกี่นาที หืม
พอแล้ว